กัปตันสนองไม่ได้ขับเครื่องบินมากี่วันแล้วครับเนี่ย
เอ่อประมาณสองเดือนครับ
โอ
<laughs> รู้สึกไงบ้างครับที่
้เหงา เหงาแย่
ก็มีกิจกรรมทำฮะแล้วก็
<laughs> นี่เป็น เหรอ
ได้ใช้เวลา ทบทวน ชีวิตได้อ่านหนังสือเรามีเวลากับตัวเองขึ้นเยอะครับ
เออ
ค่ะ
ครับนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตใช่ไหมครับที่ห่างเหินจากการขับเครื่องบินนานขนาดนี้
ใช่ครับเป็นครั้งแรกครับ
เออเออ
แล้วได้คุยกันในกลุ่มเพื่อนๆนักบินในวงการเนี่ยค่ะคุยคุยกันเรื่องสถานการณ์การบินกันว่ายังไงบ้างคะกัปตันคะ
ก็เพิ่งคุยกันสองวันนี้ผมก็ เรียกประชุมกรรมการนะครับก็ทางซูมนี่แหละฮะ เพราะว่าตอนนี้ก็มีทั้งเรื่องข่าวของการบินไทยแล้วก็ข่าวของสายการบินอื่นๆอย่างเช่นแปดสายการบินที่ไปขอเงินกู้
ครับ
จากทางรัฐบาลนะฮะเนื่องจากก็มีปัญหาเรื่องสภาพคล่องเช่นกัน
อืม ครับ อืมอืม ก็แสดงว่าเป็นปัญหาที่ประสบเหมือนกันกับทุกสายการบินเกือบทั้งโลกตอนนี้นะคุณสนองนะครับ
แสดงความ
ใช่ครับไออาต้าก็บอกว่า
อืม
ภายใน สองสาม เดือนเนี่ยถ้าสถานการณ์ไม่ดีขึ้นเนี่ยสายการบินกว่าครึ่งเนี่ยจะไม่สามารถดำเนินการได้อาจจะถึงขั้นกับจะต้อง
อ๋อ อืม
ล้มละลายเนี่ย
เอออืม
ใช่ค่ะเป็นกันทั้งโลกเลยนะคะสำหรับอุตสาหกรรมการบินที่เผชิญศึกหนักจริงๆทางทางนักบินเองที่ได้คุยกันได้ร่วมแลกเปลี่ยนกันเตรียมที่จะมีข้อเสนออย่างไรบ้างไหมคะกัปตันสนองคะ
คือเราเราคุย กันในมิติของเรื่องอุตสาหกรรมภาพใหญ่นะฮะ เพราะว่าเราเชื่อว่า มันเป็นก้อนเดียวกันละเวลาอุตสาหกรรมการบินเวลาถ้าเกิดขาดสภาพคล่องแล้วเนี่ยทุกสายการบินนะครับไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ก็ คือภาพการบินไทยเนี่ยจะเห็นและได้รับความสนใจจากสาธารณชนขณะสายการบินอื่นเนี่ย ก็มีความน่าสนใจเพราะปัจจุบันเนี่ยเริ่มมีการ
อืม
เลิกจ้างพนักงาน รวมถึงนักบินด้วยนะครับ ทีนี้ในส่วนของ
ครับ
พนักงานในส่วนอื่นๆเนี่ยผมเข้าใจว่าเขาไม่มีสมาคมหรือไม่มีผู้แทน
อืม
ที่ชัดเจนนะฮะสิ่งที่เราอยากจะนำเสนอเนี่ยอยากจะนำเสนอไปถึงทั้ง ลูกเรือช่าง เจ้าที่ที่ทำงานอยู่ในลานจอดนะครับรวมถึง น้องๆที่อยู่ในอาคารผู้โดยสารเหล่านี้ฮะ ซึ่งเมื่อเมื่อมีการลดจำนวนเที่ยวบินนะครับหรือว่า งานมันลดลงเนี่ยทุกอาชีพที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องการบินเนี่ยได้รับความเดือดร้อนนะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่ามีคนพนักงานอยู่ในอุตสาหกรรมนี้หลายภาคส่วนและทำงานต่อเนื่องกันเลยนะคะ
ครับ ครับ อืม อืม ครับ ครับ คุณคุณสนองมองว่าไอ้ภาพที่เลวร้ายที่สุดนะที่คุยกันเองในหมู่นักบินในหมู่คนที่อยู่ในสายการบินด้วยกันเนี่ยภาพที่ดูแย่ที่สุดตอนนี้ที่รออยู่ข้างหน้านี่ภาพมันเป็นยังไงครับ
คือเราเรามองว่า ในปีนี้นะครับทุกสายการบินจะขาดทุน นะฮะ
อืม
กำลังการผลิตเนี่ยจะลดลงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้
ก็หมายถึงงานจะหายไปประมาณครึ่งหนึ่งนะฮะ
ครับ อืมอืม
แล้วหลังจากที่แต่ละประเทศเนี่ยสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ดี ต้องใช้เวลาสักประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีนะครับที่การบินจะกลับมามีปริมาณเท่าเดิม
ครับ
ซึ่งในระหว่างนี้บุคลากรที่อยู่ในอุตสาหกรรมเนี่ย ก็มีอยู่สอง สองอย่างนะครับหนึ่งก็คือ เอ่อ อาจจะต้องถูกให้ออก
อืม
สองก็คือการที่ต้องถูก ลด ค่าจ้าง ซึ่งอันนี้แต่ละสายการบินเนี่ย
อืม
ถ้าเกิดไม่มีผู้แทนในส่วนของพนักงานเนี่ยนะฮะ
ครับ
มาตรการต่างๆที่ออกมาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกิดจากความ
อืม
คิดเห็นทั้งสองฝ่าย ครับ
อืมอืม
อย่างเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ย หลายๆสายการบินก็เลิกใช้วิธีเลิกจ้าง
ครับ
ครับเพราะว่าเพื่อเป็นการลด
อืม
ต้นทุน
ครับ
แล้วคำแนะนำหรือว่าแนวทางที่พอจะคุยกันพอจะเห็นทางออกอย่างไรคะควรที่จะต้องรวมตัวกันของกลุ่มนักบินซึ่งกัปตันสนองก็เป็นนายกสมาคมนักบินไทยอยู่แล้วเตรียมที่จะคล้ายๆกับหาตัวแทนเพื่อที่จะ เป็นตัวแทนในการพูดคุยหาทางออกสำหรับแต่ละองค์กรด้วยไหมคะ
ครับตอนนี้เราทำในภาพรวมนะครับเราก็นำเสนอความเดือดร้อนของบุคลากรทางด้านการบินนะฮะ ทำหนังสือไปถึงท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับอีกส่วนหนึ่งก็ทำถึง
อืม
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ซึ่ง
อืม
อย่างเช่นเรื่องของเงินช่วยเหลือนะฮะถ้าเราพบนะครับจะมีบุคลากรในหลายภาคส่วนของอุตสาหกรรมอื่นๆนะฮะ ที่ที่ได้รับการเยียวยา
อืมอืม
แต่ที่พนักงานในส่วนของ
ครับ
การบินนะครับที่มีรายได้ต่ำๆเนี่ยที่เขาได้รับความเดือดร้อนเช่นกันเนี่ย เขาไม่มีสิทธิ์ได้รับความช่วยเหลือนะฮะ
ครับ
เหตุผลก็เนื่องจากเหตุผลสองประการนะครับหนึ่งก็คืออุตสาหกรรมการบินเนี่ย ถ้าเกิดจะรับเงินจากประกันสังคมเนี่ยจะต้องมีการปิดสายการบินและให้พนักงานออกไปรับประกันสังคม
อืม
ซึ่ง
ครับ
ในทางปฏิบัติเนี่ยกว่าจะขอใบอนุญาตได้แต่ละครั้งเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมาก เพราะฉะนั้นสายการบินเนี่ยจะไม่มีสายการบินไหนที่ประกาศปิดตัวเพื่อให้พนักงานไปรับเงินจากประกันสังคมนะฮะ
ครับอืม
ประการประการที่สองก็คือ
สำหรับนักบินเนี่ยครับเชิญครับเชิญ
ในใน ในการนำเสนอเรื่องของความเดือดร้อนเนี่ยไม่มีผู้แทน นะครับก็ทำให้เรื่องของความเดือดร้อนในของคนในอุตสาหกรรมการบินเนี่ยไม่ได้ถูกหยิบยกครับ
อืม
ค่ะ
อืม
กัปตันสนองคงจะติดตามเรื่องของการจัดทำข้อเสนอเพื่อที่จะฟื้นฟูการบินไทยนะคะแต่ว่าก็ยังไม่มีข้อเสนอชัดแต่ว่าวันนี้คุยกันว่าอาจจะต้องขอให้ล้มละลายเพื่อที่จะนำมาสู่การปรับโครงสร้างต่างๆแล้วก็เริ่มต้นกันใหม่คิดว่าน่าจะเป็นทางออกที่เหมาะสำหรับการบินไทยไหมคะจากมุมมองของนักบินนะคะ
เมื่อวานก็เราคุยประเด็นนี้ในที่ประชุมของสมาคมเช่นกันนะ ว่าเราเนี่ยจะต้องสนับสนุนนะครับสายการบิน ไม่ว่าไม่ใช่การบินไทยที่เดียวนะฮะ การที่บอกว่าเข้าแผนฟื้นฟูเนี่ยแน่นอนจะต้องมีผลกระทบต่อตัวพนักงานเอง เพราะว่าในทุกสายการบินเนี่ยก็จะอาจจะต้องมีการที่จะต้องพูดคุยกับพนักงาน เพราะว่าเมื่อรายได้หายไปประมาณครึ่งหนึ่งเนี่ย รายจ่ายเขาก็ต้องลดรายจ่ายด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราได้พูดคุยนะฮะ
อืม
มันยังมีโมเดลหลายๆโมเดลนะครับเพราะว่า นอกจากการให้ออกแล้วเนี่ยยังมีอย่างเช่นการสลับการทำงานนะครับเพื่อที่จะให้เขาสามารถที่ อาจจะได้ลดลงแต่ก็จะมีวันหยุดมากขึ้น อันนี้ก็ต้องต้องพูดคุยนะครับหมายถึงพนักงานในส่วนอื่นเนี่ยจริงๆเราอยากให้เกิดการพูดคุยกัน
อืม
เพราะว่าเวลามันเกิดผลกระทบเนี่ยจะไม่ใช่ผลกระทบเฉพาะนักบินนะฮะก็มีผลกระทบไปในทุกอาชีพที่อยู่ในในในบริษัทนะ
ครับ อืม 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 คุณคุณสนองเองส่วนตัวมีความรู้สึกยังไงบ้างครับที่เห็นสายการบินที่ตัวเองเคยทำงานมาด้วยนานขนาดนี้แล้วก็ครั้งหนึ่งก็เคยเป็นหน้าเป็นตาของประเทศไทยแต่ว่าตอนนี้อยู่ในสภาพที่มันก็พูดว่ามันอีกก้าวหนึ่งก็อีกก้าวอีกก้าวสองก้าวก็ล้มละลายได้แล้วเนี่ย
ครับ
รู้สึกไงครับที่ต้องเจอสภาพแบบนี้
ครับ ก็อันนี้เป็นเป็นสัจธรรมนะฮะ
อืมอืม
สายการบินขนาดใหญ่หลายๆสายการบินที่มีอายุยืนนานเนี่ยเมื่อ เมื่อมีอายุที่นานขึ้นเนี่ยต้นทุนจะเพิ่มขึ้นนะครับ
อืม
ฉะนั้นการที่ต้องปรับตัว เพื่อให้แข่งขันในอุตสาหกรรมได้เนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องทำ นะครับการที่เข้าแผนฟื้นฟูเนี่ย
ครับ
หลายๆสายการบินได้เคยผ่านขั้นตอนนี้มาแล้วทั้งสิ้นนะฮะ
อืม
เราเราคิดว่า
อืม
ในส่วนของพนักงานเนี่ยถ้าเราอยู่ในช่วงที่มันต้องมีการปรับเปลี่ยนเนี่ยเราจะมีการปรับปรุงอะไรได้บ้างนะครับในส่วนของเราในเรื่องของการบินเนี่ย ในข้อที่เราจะทำได้ก็ของเรื่องของการบินให้ประหยัดน้ำมันนะครับ แต่ส่วนที่สำคัญที่สุดที่ผมย้ำเตือนไปก็คือต้องบินให้เกิดความปลอดภัยนะครับเพราะเป็นความเชื่อมั่นสูงสุดสำหรับผู้โดยสาร
ครับ อืมอืม
ค่ะ
ซึ่งในส่วนนี้ทางไทยทางการบินไทยก็ทำได้ดีมาตลอดเรื่องความปลอดภัยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าการบินนะครับทุกบริษัทนะครับผมต้องต้องเรียนอย่างนั้นว่า อย่างเช่นผมหยุดบินมาสองเดือนนะฮะก็จะมีขั้นตอนว่าเมื่อ ครบหนึ่งเดือนเนี่ยผมก็จะเรียกผมเข้าไปบินเครื่องฝึกบินจำลอง
ครับ
นะครับเพื่อรักษาสมรรถนะหรือฝีมือการบินไว้นะครับในสายบินอื่นก็เช่นกันนะครับเราใช้มาตรการเดียวกัน
อืม ครับ
เพราะฉะนั้น
อืม
สิ่งเหล่านี้ มันเป็นการที่จะการันตีว่าเมื่อกลับไปบินแล้วมันจะเกิดความปลอดภัยอย่างไรก็ตามนะครับมันก็เป็นต้นทุนของสายการบินอีกเช่นกัน
อืม ครับดรสนองครับอาจจะมีบทเรียนบางอย่างจากสายการบินที่อยู่เพื่อนบ้านเรามาเลเซียนะฮะ
ค่ะ
เอ็ม เอ เอส ใช่ไหมครับผมจำได้เมื่อ สามสี่ ปีก่อนเนี่ย
ครับ
เขาก็ตัดสินใจจะยกเครื่องครั้งใหญ่เลยครับหลังจากที่ประสบอุบัติเหตุสองครั้งใหญ่ที่มีคนตายไปเยอะมากเลยนะครับถึงขั้นยกเครื่องแล้วก็ว่าจ้างผู้บริหารจากเยอรมันมาเลยนะครับคนนี้ดังมากเลยนะครับแต่ว่า
ครับ ครับ ครับ
มาอยู่ปีสองปีก็ไปไม่รอดอ่ะคิดว่ารูปแบบแบบนั้นมันมันเป็นยังไงเราได้บทเรียนอะไรบ้างจากวิธีการทำอย่างนั้น
คือวิธีต่างๆเนี่ยผมคิดว่ามีผู้เสนอ
อืมครับ
ไปทางรัฐบาลค่อนข้างมากนะครับรวมถึงสื่อมวลชนที่มีข้อคิดเห็นจากทั้งนักเศรษฐศาสตร์นักบริหารชั้นนำนะครับ
ครับ
ผมคิดว่าประเด็นเหล่านี้ท่านเหล่านั้นตอบได้ดีกว่าผม ผมส่วนใหญ่ผมจะพูดในมุมของการที่นักบินเรามีหน้าที่อะไร
อืมอืม
นะครับในช่วงนี้บิน
ครับ
บินไม่บ่อยเหมือนเดิมแล้วเราต้องระวังอะไร
อืม
เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มเข้าหน้าฝนแล้ว
อืม อืม
ในการบินที่จะต้องเจอสภาพอากาศที่มันเลวร้ายเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ก็ตอนนี้ก็
อืม
เน้นเรื่องของความปลอดภัยในการบินนะฮะส่วนเรื่องของ เศรษฐศาสตร์หรือการถูกลดเงินเดือนต่างๆเนี่ย
<chuckles>
ผมคิดว่า แต่ละสายการบินเนี่ยจะต้องมีการรวมตัวกันแล้วก็เข้าไปพูดคุยแนวทางที่
ครับ
สายการบินจะปรับตัวมีใครมาถือหุ้นอะไรต่างๆนะครับ
อืม อืม
ผมยังคิดว่าสามารถทำได้หมดถ้ามันเกิด
อืม
ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วก็สามารถนำให้สายการบินนั้นแข่งขันได้นะครับเราไม่พูดถึงเฉพาะ
ครับ
สายการบินไทยนะฮะสายการบิน low cost ตอนนี้เราก็เห็นว่าแข่งขันกันค่อนข้างสูง
อืม ครับ
และตอนนี้ทุกสายการบินกำลังจะเป็นหนี้ก้อนใหญ่
ครับ
นะครับผมไม่อยากให้เกิดการประหยัดในค่าใช้จ่ายอย่างเช่นการฝึก
อืม ครับ อืม
บุคลากรนะครับการเหล่านี้นะหรือการซ่อมบำรุงเนี่ย
ครับ อืม
ซึ่งต่อไปอาจจะมีผลต่อเนื่องอย่างเช่นเรื่องของความปลอดภัย
ครับ อืม
ค่ะ
ครับ
อย่างกัปตันสนองบอกว่าพอไม่ได้บินสองเดือนจะกลับไปบินใหม่ก็คงจะต้องเข้าไปฝึกหรือว่าเข้าไปอัปเดตข้อมูลต่างๆนะคะตอนนี้เลยอยากอยากจะฝากอะไรถึงเพื่อนๆน้องๆนักบินในวงการด้วยกันที่ตอนนี้อาจจะกำลังรอความคืบหน้าค่ะควรจะฝึกทักษะตัวเองอย่างไรหรือว่าควรจะปรับตัวปรับทัศนคติอย่างไรในช่วงเวลานี้คะ
หลายหลายคนปรับตัวไปแล้วคือในเรื่องของรายได้อะไรต่างๆเนี่ยบางสายการบินเนี่ยลดรายได้ไปถึง แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เอ่อ ซึ่งก็อาจจะทำให้เขาไม่สามารถที่จะดำรงชีพอยู่ได้เพราะว่าก็จะมีค่าใช้จ่ายประจำเดือนนะฮะ ตอนนี้ผมก็อยากจะฝากเรื่องของให้ให้มองเรื่องของการบินนะฮะและส่งกำลังใจไป นะครับและให้ปฏิบัติการบินด้วยความระมัดระวังเนื่องจากเราไม่ปฏิบัติการบินบ่อยๆนะฮะ การที่ว่างเว้นไปเนี่ยเวลานานเนี่ยอยากจะให้ นึกในใจเสมอนะครับว่าชีวิตของผู้คนอีก สองถึงสามร้อย คนเนี่ยอยู่ในมือเรานะครับการหลับพักผ่อนนะครับบางคนไปทำงานเสริมอย่างเงี้ยบางทีผมก็มีความเป็นห่วง นะครับจะต้องมีการเตรียมตัวในการไปบินนะครับตำรับตำราเขาต้องอ่านให้ดี
อืมอืม ครับ
และยิ่ง
อืม
ถ้าเกิดบินไปยังต่างประเทศเนี่ยจะต้องมีกฎระเบียบต่างๆมากมายที่อาจจะเปลี่ยนไปนะครับก็ต้องศึกษาหาความรู้ครับ ก็ขอ
ค่ะ
ครับ
ให้ทุกคนโชคดีและก็ผ่านวิกฤตอันนี้ไปด้วยกันนะครับ
<chuckles>
ค่ะ
ครับ ครับท่านสนองครับ คือช่วงนี้ก็ต้องยอมรับว่าการบินไทยก็อยู่ในสถานะที่ลำบากมากๆเลยใช่ไหมครับ และข่าวคราวที่ออกมาส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นเชิงบวกมากนัก กัปตันสนองอยากให้คนในสังคมไทยเนี่ยมองการบินไทยยังไง เพราะว่าไอ้ภาพลักษณ์ที่เวลาไปคุยกับคนส่วนใหญ่ก็คงจะเป็นความรู้สึกที่ได้มาจากข่าวที่อ่านเนี่ยครับว่าเป็นไปด้วยการเล่นเส้นสายมีทุจริตเยอะมากเลยนะครับ
ครับ
พนักงานก็เนี่ยไม่ไม่ได้ทำงานเต็มที่เหมือนที่ควรจะทำเนี่ยจริงๆแล้วคุณสนองอยากให้คนไทยเนี่ยมองการบินไทยด้วยความเข้าใจยังไง
ผมต้องฝากไปทางสื่อก่อนนะฮะเพราะว่า
อืม
สื่อมีผลมากนะครับในการที่จะให้ข้อมูลที่ครบครบถ้วนนะฮะ ขณะที่พี่น้องประชาชนเนี่ยส่วนใหญ่ที่มาแสดงความคิดเห็นกับการบินไทยเนี่ยลึกๆแล้วผมเข้าใจว่ามีความปรารถนาดีนะฮะต้องการที่จะให้เกิดการปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงนะครับคนในการบินไทย
อืม
ถ้าใครนะครับทำงานเต็มที่แล้วนะครับทุ่มเทมีประสิทธิภาพดีแล้วเนี่ยผมขอส่งกำลังใจให้นะครับสำหรับใครที่ถ้าเป็นอย่างที่เขาว่าจริงมีการโกงกินจริง อยากให้พี่น้องประชาชนมาตรวจสอบนะครับผู้บริหารทางรัฐบาลมาตรวจสอบหรือว่าเพื่อนพนักงานเองเนี่ย
ครับ
ถ้าเห็นการกระทำพฤติกรรมใดๆนะฮะต่อไปเราจะบอกว่าไม่ใช่เรื่องของเราไม่ได้อีกแล้วนะครับให้ทุกคนลุกขึ้นมานะครับอันไหนที่ไม่มีประสิทธิภาพให้ช่วยกันทำข้อเสนอมา
อืมอืม
เพราะว่าต่อไปก็ต้องเข้าแผนใช่ไหมฮะเราก็อยากรู้ว่าตรงไหนที่ไม่มีประสิทธิภาพพนักงานที่ก็ทำงานอยู่หน้างานเนี่ยจะรู้ดี
ครับครับ อืม
ถ้าทุกคนช่วยกันนะครับผมยังเชื่อมั่นว่าการบินไทยจะกลับมาเป็นหนึ่งในสายการบินที่ดีที่สุดในโลกเหมือนเดิมครับ
อืม ครับครับกัปตันเชื่อว่าคนในการบินไทยเนี่ยทั้งคุณภาพความตั้งใจเนี่ยไม่แพ้สายการบินไหนในโลกนี้เลยใช่ไหมครับ
ผมไม่ได้ดูเรื่องความตั้งใจอย่างเดียวนะครับการปฏิบัติงานมา
อืม
ยี่สิบ กว่าปีเนี่ย
ครับ
คือการทำงานที่เป็นกัปตันเนี่ยมันจะต้องทำงานเกี่ยวเนื่องกับทั้งลูกเรือช่างนักบินและก็หลายๆอาชีพนะครับ คือเราพบว่าการบินไทยเนี่ยรับคนที่ค่อนข้างมีคุณสมบัติที่ดีมานะครับแล้วก็
อืม
คือถ้าฟังคุณบรรยงพูดซึ่งท่านเคยมาเป็นบอร์ดเราท่านก็จะพูดว่าพนักงานบินไทยเนี่ย ถือว่า มีคุณภาพเผลอๆจะมากกว่ารัฐวิสาหกิจอื่นด้วยแต่ด้วยศาสตร์ของอุตสาหกรรมนะครับที่มีการแข่งขันสูง
อืม ครับ
ก็อาจจะทำให้ เมื่อขาดการบริหารงานที่ดีเนี่ยทำให้เขาเนี่ยอยู่ในสถานะลำบาก ผมยังเชื่อมั่นในคุณภาพของพนักงานนะครับของการบินไทย
อืม ครับ อืม
ส่วนใหญ่ผมเนี่ยจบโรงเรียนวัดนะฮะที่ต่างจังหวัด
ครับอืม
ถ้าไม่ได้การบินไทยเนี่ย ผมก็คิดว่าถ้ามีเส้นสายอย่างที่ท่านว่าจริงเนี่ยผมเป็นนักบินด้วยนะฮะ
อืม ครับครับ
เพราะฉะนั้น ถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงอ่ะคนอย่างผมเนี่ยไม่น่าจะมีโอกาสที่จะมาทำงานกับบริษัทชั้นนำแบบนี้นะฮะ
<chuckles> ครับ
ค่ะ
ผมก็เลยยังมีมุมมองว่า
ครับ
เท่าที่ทำงานสัมผัสมาเนี่ย มีคนที่ทัศนคติดีในการทำงานเยอะมากนะครับอันนี้จะเป็นฟันเฟืองสำคัญที่จะทำให้
อืม อืม
หลังการปรับปรุงโครงสร้างหนี้หรือว่าโครงสร้างการบริหารงานนะครับรวมถึงยุทธศาสตร์ขององค์กรนั้นเนี่ย
อืม
การบินไทยน่าจะมีศักยภาพที่จะกลับมานำธงไทยบินไปยัง
ครับ
ประเทศต่างๆทั่วโลกครับ
ค่ะ ช่วงนี้กัปตันสนองอาจจะได้พอจะได้ติดตามความเคลื่อนไหวของสายการบินอื่นๆบ้างนะคะที่กำลังประสบปัญหาคล้ายๆกันค่ะอย่างที่อินโดนีเซียก็มีความคืบหน้าออกมาหรือว่าสายการบินของโคลัมเบียก็ต้องประกาศ
ครับ
ล้มละลายไปนะคะก็คงจะเป็นเรื่องที่น่าเสียดายอย่างมากกัปตันสนองเองมี มีโมเดลอะไรไว้ในใจไหมคะว่า ควรจะมีทางออกอย่างไรสำหรับการบินไทยนะคะ
ถ้า ที่ที่คุยในกรรมการของสมาคมนักบินนะฮะ ทางออกที่เราติดตามมา สองสาม วันเนี่ยเราจะต้องเข้าไปในแผน ฟื้นฟูนะครับซึ่งผ่านกระบวนการของศาลที่ที่ น่าจะเป็นแผนที่หลายๆคนเริ่มพูดถึงมากที่สุดนะฮะ เราก็มองว่ามันก็มีข้อดีหลายเรื่องนะครับหนึ่ง ถ้าการบินไทยเป็นอะไรไปตอนนี้ อย่างเช่นเราบอกว่าเครื่องบินจะจอดแล้วเอาไปขายเพื่อจะให้เจ้าหนี้อะไรเงี้ย โอกาสที่จะขายได้ในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เป็นไปได้ยากนะครับการเข้าแผนฟื้นฟูให้ธุรกิจสามารถดำเนินไปให้ผ่านช่วงวิกฤตของเศรษฐกิจและเมื่อการบินมันดีขึ้นถึงวันนั้นเราบอกว่า
อืม
รัฐบาลอยากจะขายหุ้นออกมาก็ทั้งได้ราคานะครับหรือการจะปรับปรุงด้านอื่นเนี่ยตอนนั้นอาจจะดีขึ้นแล้วก็ได้
ครับ อืม
คือผมคิดว่า เอ่อ เป็นทางออกที่ผมฟังแล้วผมก็ค่อนข้างจะสนับสนุนนะฮะ
ค่ะ กัปตันสนองในช่วงสองเดือนที่ผ่านมาก็คงต้องปรับตัวปรับใจเยอะทีเดียวนะคะ ตอนนี้คิดว่ากำลังได้เรียนรู้อะไรจากสถานการณ์
ครับ
Covid-19 คะ
ผมว่าคนในแทบทุกอาชีพนะครับจะได้เรียนรู้หลายเรื่องนะฮะ เอ่อหนึ่งนะครับเรื่องการบริหารจัดการการเงินส่วนบุคคล อาชีพในอุตสาหกรรมการบินหลายอาชีพก็มีรายได้ที่ดีนะฮะ แต่เดียวเราก็ไปติดกับของค่าใช้จ่ายที่มากเหมือนกัน นะครับตอนนี้ผมเข้าใจว่าหลายๆคนเนี่ยจะเริ่มไปทบทวนแล้วว่าค่าใช้จ่ายใดเป็นค่าใช้จ่ายที่จำเป็น มันทำให้ผมมองว่าเศรษฐกิจด้านอื่นก็จะไม่ดีนะเพราะว่าคนเนี่ยเริ่มจะไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย
อืม
อะไรที่เป็นธุรกิจที่ จะเป็นงานฟุ่มเฟือยเนี่ยหลังจากโควิดแล้วเนี่ยก็น่าสนใจเหมือนกัน และผมได้เรียนรู้ว่างานส่วนใหญ่หรืองานได้หลายอย่างนะครับสามารถทำได้จากบ้าน
อืม
นะครับ
ครับ
มองไปถึงเรื่องของเอ่อการศึกษาของเด็กๆเยาวชนนะครับ
อืม
ผมคิดว่าเราน่าจะลด วันที่ไปโรงเรียนลงสักวันหนึ่งเพื่อแก้ปัญหาการจราจร แล้วก็ให้เด็กๆมีเวลาอยู่บ้านมากขึ้นนะครับโดยการใช้เทคโนโลยีในการเรียนการสอนเข้ามาทดแทน นี่คือสิ่งที่ผมเรียนรู้จากจากลูกๆนะฮะที่ตอนนี้ก็เรียนหนังสือจากทางบ้านเหมือนกัน
ครับ ครับ กัปตันสนองครับผมเชื่อว่าก่อน Covid-19 เนี่ยคงมีคนเยอะมากที่ฝันใฝ่ฝันอยากเป็นนักบินแต่ว่าพอมาเจอวิกฤตครั้งนี้ต้องคิดหนักหน่อยคุณสนองอยากจะบอกอะไรกับคนเหล่านี้ครับว่ายังตั้งใจมาเป็นนักบินเถอะไม่มีอะไรที่อย่าไปกลัวมันได้หรอกทุกอย่างก็จะกลับมาเหมือนเดิมอีกมีอยากมีอยากจะบอกอะไรคนเหล่านี้ครับ
ครับอยากจะบอกน้องๆว่า เรื่องของความสำเร็จนะฮะ ในการเป็นนักบินเนี่ยนอกจากความสามารถแล้วเนี่ยมันจะมีเรื่องของจังหวะเวลาและก็โอกาสนะครับ ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ที่เหมาะสมนักนะครับที่เราจะเสี่ยงลงทุนไปเรียนบินนะฮะ ในในเมื่อยังมีนักบินที่ยัง ว่างงานอยู่ในระบบอยู่ค่อนข้างมากนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ใครที่จบช่วงนี้ถ้าเรามีโอกาสที่จะไปทำงานในสายอาชีพอื่นนะครับ ให้ให้เราลองลองก่อนนะครับจนกว่าจะมีการกลับมาเปิดรับนะฮะงานที่อยากจะเสนอให้ทำก็คือควรจะไปทำงานที่เกี่ยวกับการที่ได้ติดต่อพบปะผู้คนนะฮะได้ตัดสินใจเพราะอาชีพนักบินเนี่ยงานหลักของเราจริงๆไม่ใช่ขับเครื่องบิน งานหลักของเราคือการเราต้องไปตัดสินใจนะครับเราต้องประเมินสถานการณ์ต่างๆแล้วก็
อืม
มีการทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ดี เพราะว่ามีงานที่ไปเกี่ยวเนื่องกับทั้งช่างลูกเรือและอาชีพต่างๆมากมาย
ครับ
นะครับ
อืมอืม
ฝึกฝนความเป็นผู้นำนะครับซึ่งจะ เมื่อเราเราทำอาชีพนักบินเนี่ย บางเรื่องเนี่ย มันจะเป็นลักษณะงานที่ทำให้เราต้องเป็นผู้นำครับถ้าเรามีทักษะเหล่านี้ครบนะฮะ
อืม
แล้วเรามี เรื่องของ skill ในการเป็นนักบินนะครับ
ครับ
ที่ดี อาจจะเกิดจากการเล่นกีฬาการเล่นดนตรีทำกิจกรรมเหล่านี้
อืมอืม
ก็จะทำให้เรามีโอกาสในการเป็นนักบินเมื่อเวลาผ่านไป
ครับ อืม
สามถึงห้า ปี ธุรกิจการบินก็จะกลับมาอีก
ครับ
นะครับผมคิดว่าในจังหวะนั้นนะ เมื่อโอกาสมาถึงเรามีความพร้อมเราก็จะคว้าโอกาสนั้นให้ได้เราขอให้ทุกคนที่อยากเป็นนักบินก็อย่าเพิ่ง
อืม ครับ
ท้อแท้นะครับแล้วขอให้ทุกคนสมหวัง
ค่ะ สำหรับนักบินเองที่ที่เป็นนักบินมืออาชีพแล้วนะคะในช่วงเวลานี้คนพูดถึงกันมากเลยว่าเป็นช่วงที่จะต้อง reskill retrain relearn กัปตันสนองเองคิดว่าจะต้องไปหาความรู้หรือว่าฝึกทักษะอะไรเพิ่มเติมไหมคะสำหรับคนที่เป็นนักบินอยู่แล้วหรือว่าเป็นพนักงานด้านการบินอยู่แล้วในช่วงเวลานี้นะคะ
คือคือนักบินเนี่ยเขาก็จะต้องเรียกไปเข้าเครื่องฝึกบินจำลองนะครับในบางสายการบินที่ไม่มีการบินเนี่ยดังนั้นทักษะการบินตรงนั้นน่ะก็ก็จะต้อง จะต้องได้รับการฝึกฝนอยู่สม่ำเสมอฮะส่วนทักษะอย่างอื่นเนี่ย
อืมอืม
นักบินคือผมเนี่ยไม่อยากจะส่งเสริมให้นักบินไปประกอบอาชีพอื่น คุณณัฐฐาลองคิดดูนะครับถ้ากลางวันนักบินไปขับแกร็บ กลางคืนต้องไปบิน แล้วผู้โดยสารที่มาขึ้นเครื่องบินเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเขาถูกเอาเปรียบอ่ะผมอยากให้คนเป็นนักบินเนี่ยเป็นนักบินเต็มเวลานะฮะเต็มเวลา
ครับ
แต่เมื่อสถานการณ์การบินกลับแล้วเนี่ยไม่อยากให้ใครต้องมีภาระไปกังวลเรื่องรายได้ที่
อืม
ชักหน้าไม่ถึงหลังแล้วก็ต้องไปประกอบอาชีพเสริมนะฮะ
ครับ
กลัวว่านักบินจะกลายเป็นอาชีพเสริมของของ
อืม
ของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อยากจะให้งานมีความมั่นคงไม่ใช่ว่า
ค่ะ
อืม
ทำงานไปก็กลัวว่าจะถูกเลิกออฟไป นะครับ
ครับ
คือในในในมุมที่ อาชีพที่สร้าง ความปลอดภัยเนี่ยส่วนใหญ่ก็ก็จะมีความมั่นคงในอาชีพในระดับหนึ่งเพื่อให้เขามีสมาธิในการทำงาน
อืม ครับ
ค่ะ
แล้วก็ดูเหมือนว่าเป็นไม่กี่อาชีพในโลกนี้ที่ทำงานจากบ้านไม่ได้ด้วยใช่ไหมครับ <chuckles> เป็นนักบินเนี่ยใช่ไหมครับ
ครับ จริงครับอันนี้เรา
<laughs> เพราะผมเห็นการ์ตูนตลกอันหนึ่งเป็นกัปตันสนองการ์ตูน
แต่ ผมเห็นคุณ
มีการ์ตูนชิ้นหนึ่ง
วิกฤตเนี่ยส่วนตัวผมนะผมทำงานมายี่สิบสามปีนะฮะเราเดินทางมาก
เขาเขียนว่า
เราไม่เคยมีเวลาที่อยู่กับบ้านเกินสามวันติดๆกันนะฮะ
ครับ
ตอนนี้เรารู้สึกเห็นคุณค่าของการอยู่บ้านเพราะว่าตอนนี้จะกลับไปบินอีกทีก็ยังคิดหนักเหมือนกันว่าจะเหงาหรือเปล่า
ครับ <chuckles>
ค่ะ
ครับกัปตันสนองผมเห็นผมเห็นการ์ตูนตลกอันหนึ่งก็พูดถึงเนี่ยเรื่องทำงานจากบ้านเนี่ยเป็นภาพบนเครื่องบินและมีเสียงจากกัปตันถึงผู้โดยสารว่าขณะนี้ผมกำลังทำงานจากบ้านครับ
อันนั้นก็ดีครับเป็นอารมณ์ขันนะฮะ
<laughs> แต่ว่าหวังว่ามันคงจะไม่เกิดขึ้นนะครับ
ก็เดี๋ยวนี้เราไปเครียดเรื่องการเมืองเรื่องอะไรกันมากเรื่องโรคระบาดก็มีมุกแบบนี้บ้างก็ทำให้มีรอยยิ้ม
ครับ
ค่ะ
แต่ก็หวังว่ามันจะไม่เกิดขึ้นจริงๆนะ <chuckles>
ค่ะ
คือการบินในอนาคตเนี่ย
เอาละค่ะ
ที่ที่ผมมองนะครับมันก็ ตอนนี้ที่เยอรมันก็เริ่มมีการใช้ แอร์แท็กซี่ที่เป็นโดรนคือไม่มีคนขับแล้ว
อืมอืม
นะครับ Airbus เคยศึกษาเรื่องของการให้นักบินบินคนเดียว นะครับเพราะฉะนั้น
อืม
มันจะต้องเพิ่มความเป็นมืออาชีพเราต้องพิสูจน์ว่าการมีนักบินแล้วมันปลอดภัยกว่าการไม่มีนักบิน
ใช่ ครับ
ครับนี่คือความท้าทายของอาชีพนักบิน
อ่าแน่นอน
ค่ะ
ครับ
ก็ต้องปรับเปลี่ยนเพื่อ
อ๋อ
เพื่อที่จะเข้าให้ได้ปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ที่กำลังเปลี่ยนไปด้วยนะคะกัปตันสนอง
อ่าครับ
ครับ
ค่ะค่ะ
ครับขอให้กัปตัน
กับทุกอาชีพแหละครับนักข่าวก็น่าจะต้องปรับตัวเหมือนกัน
ใช่ค่ะปรับเยอะมากค่ะช่วงเวลานี้
<chuckles> ใช่ใช่ครับ ก็ขอให้กัปตันได้กลับไปขับเครื่องบินโดยเร็วเลยนะครับ
แล้วพอวันก่อนผมคุยกับคุณสุทธิชัยนะฮะผมรู้สึกทึ่งมากเพราะว่า ผมเพิ่งทราบว่าท่านอายุเจ็ดสิบแล้ว แล้วก็
อืมใช่ใช่
ความปราดเปรื่องความว่องไวเนี่ย แล้วพอได้คุยกันผมก็ลองติดตามรายการของท่านดูนะ ทำรายการตั้งแต่เช้ายันเย็นเลย
ครับ
แล้วผมก็รู้สึกว่า
แต่ขยันมากเลย <chuckles>
อันนี้มันสร้างแรงบันดาลใจให้ให้กับคนที่เป็นคนที่อาจจะท้อแท้หรือว่าหมดหวังกับการเปลี่ยนแปลงนะฮะผมว่าอันนี้
ครับ
เราลองลองศึกษาของคนที่เขามี passion หรือมีกำลังในการที่เขาทำสิ่งที่เขารักเราอาจจะค้นพบว่าเราอาจจะมีอาชีพใหม่หรือว่าเราอาจจะไปทำอะไรได้ดีกว่าเดิมก็ได้นะครับ
ครับ
ค่ะ
เอ๊ะปกตินักบินนี่เขามีอายุจำกัดไหมครับว่าขับถึงอายุเท่าไหร่ถึงไม่ควรจะขับเครื่องบินแล้ว
คือนักบินเนี่ยถ้าบินเชิงพาณิชย์นะฮะก็คือบินแบบรับส่งผู้โดยสารเนี่ย ใบอนุญาตเนี่ยเขาออกให้ถึงอายุหกสิบห้าปี
อืมอืม
นะครับแต่ถ้าเกิดเราบินส่วนตัวเนี่ยเราก็จะบินได้เกินหกสิบห้าปีแต่มันมีมาตรฐานอันหนึ่งก็คือเราต้องตรวจสุขภาพให้ผ่าน
ครับ
ก็จะมีมาตรฐานการตรวจสุขภาพนะฮะ
อ๋อ ครับ
วันนี้ผมอายุสี่สิบแปด
ครับ อืม
ถ้าผมตรวจสุขภาพไม่ผ่าน ใบอนุญาตผมก็หมดอายุเลย
อ๋อ
เพราะฉะนั้น
อ๋อ
ถามว่าอาชีพนักบินเสี่ยงไหมเขาเสี่ยงด้วยสุขภาพของเขาเองอยู่แล้ว
อืม
นะครับพอวันไหนที่ตรวจไม่ผ่านหรือว่าไปเข้า simulator แล้ว มีการให้แก้ปัญหาเราแก้ไม่ได้ นะครับ
ครับ
อันนั้นเราก็ไม่ผ่านการการทดสอบ
อ๋อ อืม
ก็
อืม
ก็จะต้องหมดจากอาชีพเหมือนกัน
ครับครับครับ
ค่ะ
นักบินจริงๆเราต้องพัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะครับ
นะครับแต่ผมเชื่อมั่นในกัปตันสนองครับว่ายังแข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจนะครับแล้วก็ขอให้ได้มีโอกาสกลับไปกับเครื่องบินอีกครั้งหนึ่งโดยเร็วครับ
ค่ะ ส่งกำลังใจให้
โอ้ขอบพระคุณมากครับครับ
กัปตันสนองและทั้งวงการเลยนะคะเพราะว่าเป็นอาชีพที่ต้องทำงานหนักอยู่บนฟ้านี่ทำงานหนักแน่ๆแล้วก็ต้องเผชิญความเสี่ยงแต่ว่าก็ต้องบริหารจัดการให้ดีเพื่อดูแลผู้โดยสารขอบคุณกัปตันสนองมากค่ะที่มาร่วมรายการวันนี้ค่ะ